พี่จีปั๊มปั๊มปั๊ม
ต่อเลยพี่เขาขึ้นมาแล้ว เขาขึ้นกันมาแล้ว
พี่จีกันกันไปกันไป กันกัน ไป
ลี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 เลย
เฮ้ยไปตัวชุบตรงนี้หน่อย มาช่วยเมด้าหน่อยฮัลโหล
ไว้พี่จีพี่จีดึงไว้ดึงไว้ดึงผู้หญิงคนนี้ไว้ดึงผู้หญิงคนนี้ไว้
เฮ้ยมาช่วยเมด้าหน่อยเห็นเปล่าเมด้าโดน
สวย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้อง ฝั่งเขา นี่คือใคร
ถ้าถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ติดก็น่าจะได้ครับ
ถ้าสมมติว่าเขามาเขาตอนนี้เขากำลังเข้าประเทศแต่เขาไม่ทันแมตช์แรกแมตช์สองเขาเข้ามาได้ไหม
สภาครับแล้วถ้าเออนักแข่งกำลัง sound check เพลงอยู่แป๊บนึงได้ไหมครับ
อ่าอันนี้เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงครับ
เพื่อกระโดดดิ
sound check เสียงอยู่ครับคอนเสิร์ต
กำลังขึ้นคอนเสิร์ตครับ
ไอ้เหี้ย
ไม่น่ามีปัญหาถ้าเขายอม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง panic มากคือเรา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 จบเก่งกว่าเขาเว้ยเราจบเก่งกว่าเขา
ไม่ กลัว กูไม่ได้ panic แต่ตอนนี้กูกำลังกูกำลังหากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เราชุบขึ้นมาก็ใช่ว่าเขาจะเก็บเราได้หมดเราแค่กันให้ดีแล้วเราก็ไปจบเขาแค่นั้นเอง
แล้วก็อีกอีกอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่เชื่อว่าหลาย ๆ คนในฝั่งสมมตินะหลาย ๆ คนนะเนี่ยฝั่งนั้นอ่ะอันนี้พูดถึงปลาฉลามนะหลาย ๆ คนในฝั่งนั้นอ่ะเชื่อกูดิถ้ามึงล้ำได้กูว่าล้ำได้ แต่อย่าล้ำค้างเพื่อนนะ
เอาปากให้จบ
เข้าไม่ได้ครับ ถ้าถึง
โอเคครับโอเคไม่เป็นไร
ตามนี้เลยครับเนี่ย
งั้นเอาตามนี้เลยครับ
ยังไม่ทัน
ต้องผมว่าต้องไปแล้วแหละ
ไปไปเลยไปเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
สองทุ่มเนอะ
ครับม่วงหลอย
ไม่ไม่ให้แกยืนตรงนี้แหละ
โอเคแล้วนะครับ
ให้ก็ยืนตรงนี้แหละให้ก็ยืนตรงนี้แหละ
ให้ยืนตรงนี้ก่อนเราไปฟังเราไปนี่ก่อน
หรือว่าเราจะแบบล็อกต่อล็อก
พี่เขาดี้พี่เขาดี้ พี่เขาดี้พี่เขาดี้
เออเขารอนานแล้วพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องแล้วพี่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
บอกไอ้หย่องร้องเพลงให้พวกเราก็พอ
เอาเอาเอาตามกฎเลยพี่ไม่ไม่ต้องไอ้นี่
เอ้ยอย่ายืนเป็นโค้ชตัวเคดิไอ้หัวงุน
นี่มันคือเหตุการณ์ที่อะไรวะเราต้องมา เจอกับเหตุการณ์ที่ทุกวี่ทุกวัน
บอกว่าตัวหลังก็เล่นนะตัวหลังก็เล่นแต่จะมา
ไอ้หย่องน่าจะได้เล่นแมตช์สองมาแล้ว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 
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เชี่ยแม่ง sound check เสร็จแล้ว
ลุงว่าลุงว่าว่ะ
เอ้ยลุงว่า
อย่าด
ที่แม่งโคตรเท่
คนที่มาที่หลังเมื่อกี้เช็คตัวบั๊กเลยครับ ม่วงหลอยครับ
ต่อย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 
ลงมานี่ลงมา
คนเดียวพอคนเดียวพอ
โอเคโอเคหายหาย
ครับโอเคครับ
เอาของให้ลุงด้วยนะทุกคน
เออแบ็ค
แบ็คยืนใกล้ๆลุงไว้ใกล้ๆลุง
มาครับ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ถ่ายรูปก่อนได้ไหมนี่
ใช่
ถ่ายรูปไว้ไหมถ่ายรูปไว้ไหม
มาแล้ว
แข่งจบเลย
ขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนครับเรียงนักกระดานเรียงนักกระดาน
พอ
แต่รูปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยของเต็มว่ะของเต็มว่ะ
ฝากผมไว้ลุงใส่ผมมา
ก็บอกอยู่ว่าไปฉี่ ไปเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงแจ้งนะคะทุกคน
จะบอกนะมีกวาง
ได้ยินครับ
ครับผมโอเค ข้อหนึ่งก็คือห้ามใส่แฟชั่นทุกชนิดเลยนะครับ ถ้าใส่ให้
แล้วเมื่อกี้เขาบอกข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์โคตรฮาเร็วติ
ต่อยทุกกรณีนะครับต้องวางศพก่อนเท่านั้นถึงจะตอบโต้ได้แม้กระทั่งการต่อยนะครับ ห้ามใส่รองเท้าที่สภาไม่ได้กำหนดถ้าไม่แน่ใจให้ถอดออกนะครับ ห้ามปีนขอบสนามเด็ดขาดถ้าพบเจอจะเดินจะเชิญออกจากสนามทันทีนะครับ ในกรณีที่อุ้มไปชุบแล้วเพื่อนขึ้นบนขอบอันนี้ไม่นับนะครับพอเข้าใจได้ หากมีตัวละครของตัวเองบั๊กหรือเกิดแบบอมตะให้ยกมือแล้วเดินออกทันทีนะครับ ในกรณีที่มีอาวุธสองชิ้น เราไม่อนุญาตให้กด X เพื่อสลับอาวุธทุกกรณีนะครับผม เวลาที่ไฟจบให้นอนอยู่เฉยๆอย่าอุ้มเพื่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำการชุบให้เองนะครับ ส่วนเรื่องสำคัญที่จะต้องชี้แจงก็คือ ปุ่มปล้น เราย้ายไปปุ่ม K แล้วนะครับ หวังว่าจะไม่กดไปโดนนะครับผม ตอนนี้ทุกคนถอดรองเท้าคนละสองครั้งครับ เพื่อดีอีโมดนะครับ โอเค มีข้อสงสัยอะไรไหมคะทั้งสองฝ่ายอ๋อแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้ารู้สึกว่าอีกฝ่าย หรือไฟนั้นเราเสียเปรียบหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่แฟร์ขอแนะนำว่าให้พูดเลยนะครับ แจ้งในขณะที่ยังอยู่ในสนามนะครับ ทั้งสองฝ่ายโอเคนะครับ อย่าปล่อยออกไปนอกสนามนะครับ โอเค ตอนนี้ถอยกลับไปที่ป้ายของตัวเองถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวรออาร์ตี้ยกมือลงนะครับ
มาย้ำย้ำกันอีกทีมา มาย้ำกัน มาย้ำกันอีกทีมาทุกทุกคน
มามามาเร่งเร่งเร่งมามาเตรียมพร้อม
มาย้ำหน่อย
บอกตำแหน่งให้
ตั้งตั้งตั้ง
ขบหยองด้วย
ตั้งขบวน
ตั้งขบวนเลยตั้งขบวนเลย
ลุงตอนนี้ลุงเป็นหน่วย support หน่อยนะ
โอเคโอเค
มือชุบไม่อยู่ไม่ต้องเล่นมาก ลุงแล้ว
แล้วก็ลุงครับเวลาชุบหันหน้าทางซ้ายนะครับไม่
หันหันบ้านเราครับบ้านเราชัวร์สุด
ซ้ายกับบ้าน
หันเข้าบ้านเราใช่ไหม
ใช่ครับ
บ้านเราไปเลย
แต่อย่าเยื้องไปทางขวานะไม่เอานะ
บ้านเราเยื้องซ้ายนะ
โอเค
ลุงโฟกัสคนแรกนะลุงลุงห้ามลุงห้ามลุงห้ามเปิดนะ
โอเคโอเค
ตามคนเดียวพอนะปากฉลามไม่จำเป็นต้องตาม
ใช่ใช่เขาไม่มีอะไรเลยกันลำด้วย
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
กันลำกันลำด้วย
พร้อมเลยไหมหรือว่า
ชาวติ้งเปิดชาวติ้งเช็คของเปิดชาวติ้ง
ลุยลุย
วิ่งไหนวิ่งไหนวิ่งไหน
ขวา
วิ่งขวา พอสามคนหน้าตั้ง
ยกมือแล้ว
แล้วอ้อม
อ้อม
ที่เหลืออ้อมนะ
ปาก ปากวิ่งตามกันเป็น
พร้อมครับ
มาแล้วนะ
ตามไม่ทันนะตามไม่ทันนะ
ปากวิ่งขบวนขวานะ
ดีๆไม่มีอะไรน่ากังวล
วอบอกหน่อย
พี่
เริ่ม
ไปครับ
ไปครับเดิมเหมือนเดิม
ขวามาขวามาขวามา
เอาหน้า
เร็วขวา
อย่าลืมอย่าลืมอย่าเสีย position อย่าลืมอย่าลืม
ขวาขวาวิ่งไปอีกขวาไปอีกชนชนชนที่เหลือขวาไปเลย
อ้อม
ฝากวิ่งฝากวิ่ง
แบ็คตายแบ็คตายแบ็คตาย
ลีถูกกระจกลีลีเราเหลือเยอะกว่าลี
หันหน้าไปบ้านเราหันหน้าไปบ้านเรา
ด้วยกันปากเขาด้วย
ชุบได้ชุบได้
เฮ้ยลีเลยลี
กันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อย
ไปโจกไปโจก
หลังไปกันหลังไป
มาชุบอยู่ไปโจก
กันเพื่อนอีกคนระวัง
ลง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 เอาเอาตัวชุบอยู่เอาตัวชุบดิเอาตัวชุบดิ
แบ็คแบ็คยืนหน่อยแบ็คยืน
ลีลีลีได้ลีเฮ้ยลีได้ลีเฮ้ยค่อยๆเก็บตัวชุบได้เก็บตัวชุบได้ค่อยๆเล่น
ล่วงล่วงเจล่วงเจล่วง
ไปไปพี่ไล่พี่ไล่ไปเลยพี่ไล่ไปเลย
พี่ลุงตีหนูฟังฟังฟังตีพี่ใครใครลี
ลีอยู่ลีเจอยู่มีมีตัว
ไอ้พี่ตีพี่ตีของพี่ใคร
เขารีเยอะนะเขารีเยอะนะพยายามด้วย
ต้องลีหน่อย
ไม่น่าต่อลีไม่น่าต่อ
พี่เจียวอย่าวัดสุดพี่เจียวอย่าวัดสุด
สวยสวยปล่อยปล่อยคนเข้าไปเก็บสองสามคนโคเพื่อนหน่อยโคเพื่อนหน่อยโคเพื่อนหน่อย
ชิวชิวนี้ชิวเฮ้ยอย่าปล่อยมาเคเคเอาใหม่ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่
ตั้งขบวนใหม่เลย
ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่
มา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 ค่อยค่อยค่อยๆเอ้ยเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้วเก็บตัวชุบเลยสวยสวยสวย
เอาตัวลีนี่เอาตัวลี
เฮ้ยเฮ้ยดูหน่อยดูหน่อย
สวยพี่ฟูจิ
เล่นเลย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 เดี๋ยวกูรีเองเล่นเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นได้เล่นไป
จริงตอนนี้เฮ้ยรีเลยพี่
ถ้าไม่ได้ชุบครับถ้าไม่ได้
สวยอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ชุบชุบชุบคนนึงชุบคนนึงอยู่เดี๋ยวคนเดียวแล้วพี่ไอเหลือสองเหลือสองเหลือสอง
เอาหน่อยสวย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
เหลือตัวเดียวไปเก็บ
เขาไปรีอยู่
เล่นน้องเล่นเล่น
ผมนะผมปิดให้
ไม่ต้องชุบเหลือตัวเดียวขอขอเอามาเอาเอง
มามามา
ยืนยืนไม้ไม้ยืน
สวย
ครับ
น่าจะเกิดน่าจะเกิดเกิดไหมรอดู
รอรอเช็ค
เกิดเกิด
ใจเย็น
ปากไปรอเลย
โอเคไม่เกิดแล้วครับไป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 
พลาดนะจังหวะแรก
ใช่เราพลาด
ถ้าไม่ชุบ
เราไปไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
อีกแมทเขาเร็วๆไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้ว
เราผิด information อ่ะเมื่อกี้เราผิด information
ตัวตีตัวตีตายไม้แรกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อย่ามืออย่ามืออย่ามือครับทุกคน
ไม่ต้องวัดสุดถ้าเพื่อนชุบเคยบอกแล้วว่า
พี่แบ็คเหม่อเมื่อกี้พี่วิ่งหลุดขบวนอ่ะ
เอาใหม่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 
เออให้ยื้อหน่อยว่า
พี่อยู่แถวหน้าพี่ห้ามเหม่อ
สู้ไว้สู้ไว้
ประเด็นคือโปรแกรมกูแม่ง Adobe มันจะเด้งขึ้นมาแจ้งให้กูต้องเสียตังค์ไอ้เหี้ยเต็มหน้าจอเลย
เล่นแบบเดิมไปก่อนไหมเพราะว่าแผนเมื่อกี้
ไม่ถ้าเผลอกดไวเอง
เริ่มใหม่กันได้
พวกเองก็เล่นกันข้างหลังแล้วกัน
เพราะว่าเล่นแบบเดิมก่อนไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเมื่อกี้แถวหน้าวิ่งช้าไปหน่อย
โอเคไม่เป็นไรครับ
แล้วแล้วก็ถ้าเพื่อนชุบอะ
เป็นไรอะเป็นไรอะ
เปล่าเมื่อกี้ซีเลมันมันไปโดนปุ่มวายไง
ไม่ต้องวัดสุดนะไม่ต้องวัดสุด
ไม่ได้โดนปล้นนี่โดนวายนี่
ยื้อให้เพื่อนชุบให้ได้
ใช่ใช่ จริงๆเขาเก็บง่ายๆเลยนั่นโดนวายอ่ะกูบอกเลย
ใช่ใช่คือคือผมก็เลยถาม
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วแจ้งเขามีอะไรแจ้งเขาดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เอ ดีผมหมด เอ ดีผมหมด
หมดเลยอ่ะ
ใครใครใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ให้ลุงให้ลุง
ทันไหมหยอง
ไอ้นินนินนินมานินนินนิน
ลุงมีกี่อันลุงมีกี่อันลุง
เขายกมือแล้วนะ
อุ้ยเฮียเหลือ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 โอเคโอเคมีห้าอัน
โอเคโอเคดูโฟกัสโฟกัสครับโฟกัสทุกคน
เหมือนเดิมสามคนนะไป
จบเร็ว
เออ
ไปเฮียบอสต้องทำงานต่อแล้ว
บอสจะไปทำงานต่อแล้วเร็ว
เดินไป
รอรอเขาเอามือลงรอเขาเอามือลง
สภาพโอเคครับสภาพร้อมครับสภา
พร้อมครับสภาเชียร์บอสจะไปทำงานแล้ว
ผมจะร้องเพลงแล้ว
บอสจะร้องเพลงแล้ว
รอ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 โฟกัสโฟกัส
เออ
เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยใจเย็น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 
มีสตินะเว้ยมีสตินะฟังกูนะ
มีสติมีสติมีสติ
บอกเลยถ้ามีไฟสาบกูไม่ได้เล่น
สมาธิปัญญา
ไม่มีอยู่แล้วครับ
ใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่ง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 
เขาพูดบอกเขาพูดบอก
เขาวอเขาวอเขาวอ
พร้อมแล้วค่ะ
เร็วครับ
เร็วครับ
ไปชนเลยชนเลยขวา เอาขวาเอาขวาตามไม่ทันตามไม่ทัน
แหกหน้าชนเลย
กันเลย
ชนเลยชน
ชนชนชนสวยไอ้ที่ได้หลังระวังปล่อยไปปล่อยไปเล่นหน้าเล่นหน้าเล่นหน้า
ผมโดนอนิเมะ
แก้วเนี่ย
โดนโดนโดน
โดนโดนโดนพี่ไข่เจียว
แบ็คโดนนะแบ็คโดนนะ
เล่นไปเล่นไปเล่นไปวิ่งไปก่อนพี่วิ่งไปก่อน
สวยสวยยังได้อยู่ได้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 
แบ็คโดนแบ็คโดนแบ็คโดนสวยพี่
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นสวยสวยสวยลุงสวย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาตีเอาตีหยอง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 
หยองขัดไว้หยองขัดไว้ขัดไว้ขัดไว้
สวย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 
ลุงจุบต่อเลย
ตายตายตายแล้วตายแล้วตัวแดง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 
ไม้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 
ไปเก็บตัวรีพี่ฟูจิไปเก็บตัวรีไม่ต้องรี
เดี๋ยวก่อนตัวนั้นมุมยากตัวนั้นมุมยากกูเก็บไม่ได้กูเก็บไม่ได้
ดูดูไอ้นี่หน่อย
มึงไปเล่นได้ตัวนึง
ทำอะไรไม่ได้ชุบสวนกันเลยกันเลย พี่ฟูจิปั๊มปั๊มปั๊ม
ต่อเลยพี่เขามันขึ้นมาแล้ว เขาขึ้นกันมาแล้ว
พี่ฟูจิกันกันไปกันไป กันกัน
ไป ลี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 เลย
เฮ้ยมีตัวชุบตรงนี้หน่อย มาช่วยเมด้าหน่อยฮัลโหล
ไว้พี่จีพี่จีดึงไว้ดึงไว้ดึงผู้หญิงคนนี้ไว้ดึงผู้หญิงคนนี้ไว้
เฮ้ยมาช่วยเมด้าหน่อยเห็นเปล่า
สวย
เมด้าโดน โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปเอาตัวอื่น
เก็บแล้ว
ไหวไหวไหวใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น
แล้วดีแล้ว
ไหวแล้วไหวแล้วพอแล้ว
ลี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 
ผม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 
เล่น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  เก็บตัวชุบเก็บตัวชุบตัวชุบวิ่งไปตัวชุบวิ่งไปไปเลยไปเลยไปเลยตัวนี้ก็เองตัวนี้ก็ไอ้เก่าตีเอง เอาเพิ่มเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ เล่นต่อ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  ค่อยๆเทไป
สวยสวยสวย จบจบจบ จบแล้ว
เดี๋ยวก่อนนู้นก่อนนู้น
เหลืออยู่ยังเหลืออยู่
อย่าประมาทอย่าประมาท
เหลืออยู่เหลืออยู่ค่อยๆเล่นใจเย็น
สวย
โอเคโอเค
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด
ออกเลยเนี่ย
เสียกองเสียกอง
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
หนูออกเลยได้ป่ะหนูขอออกเลยได้ป่ะ
ได้
ต่อมอไปเลยต่อมอไปเลยต่อมอ
ได้เลยได้เลย
ให้เขารีก่อนให้เขารีก่อน
ในนี้ไม่ได้ใช่ป่ะ
ให้เขารีก่อนเลย
ไอ้หยองหยองไปขอบคุณขอบคุณแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกเลยไปขอบคุณจบแล้วจบแล้วไปขอบคุณเลยไปไปทุกคนไปขอบคุณเขาก่อนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เหมาะกับหมอ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ Muangloi ได้ไปสองแต้มนะคะ
ผมผม
เอาลงเลยป่ะหรือเรารอก่อน
รีบไปก่อนนะผมรีบไปก่อนนะ
เชียไอซีเลซีเล
ว่าว่าพี่
ไอจังหวะนั้นนะที่มึงไม่ขึ้นเพราะกูต้อง cancel ไปเล่นเว้ย
โอเคได้ได้ได้
ไปเราออกก่อนครับเราออกก่อนครับ
ผมตกใจนึกว่ามันมันเป็น
ไม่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 มัน cancel เองกูกูตั้งใจ cancel ไป
ดีแล้วดีแล้ว
มึงกูไปเห็นว่ากูเก็บไปตอนหลังเนี่ย
มันก็ดรอปไปแล้ว
ขอบคุณสภาครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยตื่นเต้น
เจ๊อยู่เปล่า เจ๊
ค่อยเก็บก่อน
เจ๊ เจ๊
มึงขวัก
ยูฮูยูฮู ยูฮู
สงสัยกำลังหัดทำภาษา ปักเป้าอยู่
ไอ้ลุงว่ะไอ้ลุงว่ะว่ะอย่า
เอามาทันใช่ไหม
อย่า
สิบสี่
เช็คเช็ค คนที่มาที่หลังเมื่อกี้เช็คตัวบั๊กเลยครับ Muangloi ครับ
อ่าลงลงมานี่ลงมา
เจ๊สมอนมายังเจ๊สมอน
ลุง
ไหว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 
เรียกลุงนี่คนที่เขาเรียกลุงนี่ไม้ตึงนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาไว้พูดแล้วกัน
ไม้ตึงนะ
ผมตาลน่ะเหรอ
ใช่
อ่า
มาแล้ว
มาแล้ว
ไหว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 วันนั้นวันนั้นเราก็ได้อยู่
โอเค
ขอบคุณละ
ฝากผมไว้ลุงใส่ผมมา
ก็บอกอยู่ว่าไปฉี่ ไปเข้าห้องน้ำ ได้ยินเสียงเจ้ครบนะครับทุกคน
ครับได้ยิน
ครับผมโอเคข้อหนึ่งก็คือห้ามใส่แฟชั่นทุกชนิดเลยนะครับถ้าใส่ให้ถอดออกนะครับห้ามอุ้มตีต่อยทุกกรณีนะครับต้องวางศพก่อนเท่านั้นถึงจะตอบโต้ได้แม้กระทั่งการต่อยนะครับ ห้ามใส่รองเท้าที่สภาไม่ได้กำหนดถ้าไม่แน่ใจให้ถอดออกนะครับห้ามปีนขอบสนามเด็ดขาดถ้าพบเจอจะเดินจะเชิญออกจากสนามทันทีนะครับ ในกรณีที่อุ้มไปชุบแล้วเพื่อนขึ้นบนขอบอันนี้ไม่นับนะครับพอเข้าใจได้ หากมีตัวละครของตัวเองบั๊กหรือเกิดแบบอมตะให้ยกมือแล้วเดินออกทันทีนะครับ ในกรณีที่มีอาวุธสองชิ้น เราไม่อนุญาตให้กด X เพื่อสลับอาวุธทุกกรณีนะครับผม เวลาที่ไฟจบให้นอนอยู่เฉยๆอย่าอุ้มเพื่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำการชุบให้เองนะครับ ส่วนเรื่องสำคัญที่จะต้องชี้แจงก็คือ ปุ่มปล้น เราย้ายไปปุ่ม K แล้วนะครับ หวังว่าจะไม่กดไปโดนนะครับผม ตอนนี้ทุกคนถอดรองเท้าคนละสองครั้งครับ เพื่อดีอีโมดนะครับ โอเค มีข้อสงสัยอะไรไหมคะทั้งสองฝ่ายอ๋อแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้ารู้สึกว่าอีกฝ่าย หรือไฟนั้นเราเสียเปรียบหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่แฟร์ขอแนะนำว่าให้พูดเลยนะครับ แจ้งในขณะที่ยังอยู่ในสนามนะครับ ทั้งสองฝ่ายโอเคนะครับอย่าปล่อยออกไปนอกสนามนะครับ โอเค ตอนนี้ถอยกลับไปที่ป้ายของตัวเองถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวรออาร์ตี้ยกมือลงนะครับ
บอส
รอเคลียร์อีโมด
นั่นดิผมใส่แบบย้ำๆย้ำๆเลย
เดี๋ยวเขาใส่ไฟหน้าหน้ากากอะ
กะกะจะสาวเอ็นเทอร์รัวๆเลยไม่ได้
ใส่ได้เขายังใส่หน้ากากองุ่นด้วยนะ
ใส่ได้อะหน้ากากผมใส่หมวกได้ไหม
นี่ไงถุง
ก็ใส่องุ่นอยู่
หมวกอะหมวกไม่ได้ใช่ปะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่
พี่ก็
ไม่ได้ว่านะถ้าใส่
ไม่ใช่แฟชั่นกดใช้อะได้หมดเลย
ถ้าใส่หน้ากากอาจจะเก่งขึ้น
อย่าอย่าพูดพูดเรื่องหน้ากากเขาเล่นไฟหน้าหน้ากากอะ
ไม่ใส่
ไฟนี้ก่อน
กูอยากถามมากเลยกางเกงกูถือว่าเป็นแฟชั่นไหมกูจะได้ถอด
ไม่ อย่าเลยพี่เฮ้ย
โคตรบ้ากามเลยอ่ะดูดิ
วิ่งตรงไปนะวิ่งตรงไปนะพอไม้เริ่มตีปักปักออกขวาไปเลยนะ
โอเคพร้อมแล้วบอกเขาด้วยเด้ออย่าลืมชาวติ้งกันนะ
รอรอเขานั่นรอเขาเอามือลงเฉยๆพร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมตั้งแต่เกิดแล้วฮะ
เข้าตรงครับ
ไม้ยืนหน้าเลยไม้ยืนหน้าเลย
ชนแล้วทะลุไปเรื่อยๆเลยนะ
ทุกคน แป๊บนึงอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อนยังมีคนไม่เข้าใจอยู่เลย
ว่า
ว่าเป็นยังไง
ไปชนไปเลยวิ่ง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 ไปเลย
ตีแล้วก็
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
วิ่งไปเลย
ใช่ปะ
ค่อยๆสั่งค่อย
วิ่งไปเลยชนไปเลย
ๆชนเลยชนเลย
ชนไปเลย
ปากอ้อมขวาปากอ้อมขวา
อุ้ยเอ้าตีอะไร
แบ็คตายแบ็คตายแบ็คตาย
ลีถูกกระจกลี
ตายผมตายพี่
เยอะกว่า
ลุง
หันหน้าไปบ้านเราหันหน้าไปบ้านเรา
การปากเขาด้วย
ชุบได้ชุบได้เฮ้ยการเพื่อนการเพื่อน
จีบไปหน่อยจีบไปหน่อยพี่
ดึงแล้วดึงแล้ว
การเพื่อนการเพื่อน
โลดาโลดา
การเพื่อน
โลดาโลดา
กันเพื่อนอีกคนระวัง
ลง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 เอาเอาตัวชุบอยู่เอาตัวชุบดิเอาตัวชุบดิ
แบ็คแบ็คยืนหน่อยแบ็คยืนหน่อย
รีรีรีได้รีเฮ้ยรีได้รีเฮ้ยค่อยๆเก็บตัวชุบได้เก็บตัวชุบได้ค่อยๆเล่น
อุ้ยโทษโทษ
เจล่วง
ไปไปพี่ไล่พี่ไล่ไปเลยพี่ไล่ไปเลย
โอ้มีตัวรีไกลๆอยู่ตัวนึง
พี่หนูตีหนู
ฟังฟังฟัง
ไอพี่กันให้หน่อย
ตีพี่ใครลีพี่ใครลี
อุ้ยไม่ได้โดนไหม
หลังหลัง
พี่ใคร
เขารีเยอะนะ
ไม่ได้ไม่ได้ตายไม่ได้ตายไม่ได้ตาย
สวย
พี่ใครเสร็จแล้วรีไม่ได้ต่อรีไม่ได้ต่อรีไม่ได้ต่อ
พี่เจียวอย่าว่า
โป้โป้
ปล่อยปล่อยปล่อย
เขารีเยอะมาก
ไอโป้มาเล่นไอโป้มาเล่นไอโป้
เขารีเว้ยเขารี Muangloi ฝั่งนี้หน่อย Muangloi
ไอโป้กลับมาเล่นก่อนโป้
ดึงไว้อย่าให้เขา
Muangloi ฝั่งนี้หน่อย Muangloi
จุ่มเข้ากำแพงลุงจุ่มเข้ากำแพง
ลีต่อลีต่อ
ต่อลีต่อลีต่อ
เล่นไปเล่นไป
อุ้ยตายตายตายโป้ตาย
ม่วงไหวม่วงไหวเร็วม่วงไหวเร็วเร็ว
ระวัง
สวยสวยสวย
รู้สึกผิดเลย
ตัวนี้ก่อนระวังกันไว้เพื่อนสวยสวยสวย
ผมเป็นหน่วยพยาบาลจริงตอนนี้เฮ้ยนี่เลยพี่
ครับ
พอแล้ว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 คนเดียวไล่คนเดียวเลย
ตอนนั้นต้องเล่นปากก่อนแหละ
เห็นแล้ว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 ไอ้มีคนชุบอยู่ไปดูด้วยมีคนชุบไปดูด้วย
พี่เบบี้นิดเดียว นี่ใครอ่ะอ้าวไม่ได้อุ้มไม่ถูกมาหรออ๋อไม่ใช่เขาอุ้มไม่ได้มากองตรงนี้
อีกแมนขอเร็วๆไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้ว
เราไม่มีใครปากเขาเลยปากเขาร่วงหมดไง
ใช่
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน เฮ้ยหรือเล่นต่อวะเล่นต่อเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
ผมชุบเสร็จแล้วอะแต่
ไม่ได้ปิดไม่ได้เลยไม่ได้เล่นไม้อ่ะ
กูชุบไม่ติดมาสองวันแล้วนะ
ใช่ผมก็เหมือนกันสองวันแล้วตั้งแต่วันก่อน
แบนออกสนามอ่ะ
ผมชุบแล้วมันไม่ตื่นไงดิ
เฮ้ยไม่เอา
ไปไปนี่
เล่นปาก
เอดีหมด
เอ้ยเอาไอเดียถึงอ่ะ
เอาเอาเท่าไหร่
ใช่ไม่ได้กลัวโดนหัวเพื่อนอ่ะ
มานี่นี่ไปกันมานี่
พี่ผมไปพี่ผมเยอะ
เมื่อกี้จะชนะแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้เขาลงลงเยอะมาก
ให้โป้ทำไมอ่ะ
เราเราไม่ได้ปิด
เราไปปล่อยเขารี
เราไม่ได้ปิดตัวซุป
เอา
เอาใหม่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 
แบ่งเอดีที่อัน
โป้โป้
บทเราจะรีก็คือรีเลยอ่ะเราไม่มีใครเป็นไปเล่น
ได้ได้ได้พี่
เอาวะเล่น
วิ่งวิ่งเล่นเหมือนเมื่อกี้เลยเอาเหมือนเมื่อกี้เลย
เหมือนเมื่อกี้เลย
ต้นไฟดีแล้ว
พยายามอย่าเพิ่งบวก
โอเคโอเค
เอาใหม่เอาใหม่
ที่ผมไปหม่งหัวพี่บู
แล้วผลโหวตเอาไงดีเนี่ย
ใช่ใช่ผมตีพี่
พอไหมพอไหม
พร้อมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เยอะลมเยอะมากลมเยอะมากเอาไหมเอาไหม
เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยตอนตอนตอนเข้าไปอ่ะอย่าเพิ่งวิ่งชิปไปนะเราโดดโดดพอใกล้ๆถึงเราค่อยชิปมันเปลือง stamina
ได้กลับมาเปล่าดีกว่า
ไม่ได้ไม่ไม้หรอไม่ได้
ไม่กล้าตีใครเลยแบบไม่กล้าตีเลยจะตีก็ระแวงอ่ะ
มันเล่นปากไป พร้อมนะครับ
ตอนนี้มันเหมือนมีปมกับไม้มากเลยพี่เดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่
สู้ๆนะครับทุก
เอา
คน
เอ้ยสบายสบายปล่อยสมองปล่อยสมอง
ไม่ยากเกินไป
ไม่ยากเกินไป
รอบนี้ปล่อยสมอง
ไปเลยไปเลยไม้ดูหน้าที่ไม้ดูหน้าที่ ไปเลยไปเลยเข้าไปเลยป่าอย่าวิ่งเยอะไปเลยคนไปเลย
หักซ้ายหักซ้ายดิ
คนไปเลย
ตายลูก
เจล่วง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 
หลังหลังหลัง
ผมโดนอนิเมะ
แก้วเนี่ย
ชุบชุบ
แบ็คโดนนะแบ็คโดนนะ
เล่นไปเล่นไปเล่นไปวิ่งไปก่อนพี่วิ่งไปก่อนไอเจียวเล่นไปเจียวเล่นไป
เจียวโคบกูไว้
เฮ้ยมามามา
ไม่ได้
หน่อยบอกฝั่งนี้หน่อยบอกฝั่งนี้หน่อยปากฉลาม ปากหลามปากหลาม ปากหลาม
สวยไม่ได้สวยสวย เหลือตัวเดียวเหลือ
ชุบหน่อย
ลีก่อนลีลีลี
ได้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  ไม่ได้เก็บก่อนไม่ได้เก็บก่อน
ไม่ต้องทุบเล่นก่อนน้อง กันหน่อยมากันหน่อย
มากันหน่อยมากันหน่อยมากันหน่อยมา
เขาชุบไหนเห็นป้าเขาชุบไหนเห็นเป้า
ตัวแดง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 
พี่ดีแล้วพี่ดีแล้วพี่ถุงชุบแล้วนี่เมื่อกี้ติดปะวะ
ไปเก็บตัวลีพี่ไปเก็บตัวลีไม่ต้องลี
ก่อนตรงนั้นมุ่งยากตรงนั้นมุ่งยากเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
ไม่ได้ไปเก็บต่อ
ไม่ได้ไปเก็บตัวตัวนั้นเลย
กันเลยกันเลยไป พี่จีปั๊มปั๊มปั๊ม ใครขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่เขามันขึ้นมาแล้ว เขาขึ้นกันมาแล้ว
ดีเลยดีเลยพี่ดีเลยดีเลยเลยเลย
ไป ลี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 เลยลีเลย
เฮ้ยมีตัวชุบตรงนี้หน่อย มาช่วยเมด้าหน่อยฮัลโหล
ไว้พี่จีพี่ดึงไว้ดึงไว้ดึงผู้หญิงคนนี้ไว้ดึงผู้หญิงคนนี้ไว้
เฮ้ยมาช่วยเมด้าหน่อยเห็นเปล่า
สวย
เมด้าโดน
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปะไปไปเอาตัวอื่นไปเอา
ไหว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 ใจเย็นทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นไหวไหวแล้วไหวแล้วพอแล้ว
ไม่ได้หายใจ
ไม่ต้องไม่ต้องรีแล้ว
ผมรีเองผมรีเอง
เขารีนะเห็นป่ะเอาตีเอาตัวรีอ่ะ
เราน่าจะฟื้นขึ้นมาได้อยู่นะ มันจะฟื้นขึ้นมาได้อยู่ครับ จี้วิ่งมาทางนี้ให้ได้วิ่งมาชุบให้ได้ จี้วิ่งมาชุบให้ได้
เขามาชุบเขามาชุบเขามาชุบ
ปากมาจี้ใจเย็น
รู้จะนินรู้นะปล่อยออกไปออกไปออกไป ได้เว้ยชนินทีบทีบทีบ
ไม่น่าทัน
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
เหลืออยู่เหลืออยู่ค่อยๆเล่นใจเย็น
โอ
เคโอเค
ชุบไม่ติดชุบไม่ติด
ไม่ติดไม่ติดครับ
โอเคครับตัวไม่งั้นตาย
เสียกองเสียกอง
หมดแล้วนะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมดแล้วครับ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 
ขอบคุณครับ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
คนหนึ่งครับพี่วิ
ตอนชุบแยกกันเกิน
ที่รักตกแมปที่รักตกแมปมีคนตกแมปคนนึง
แจ้ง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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะพี่นะคะพี่ค่ะพี่
ขอบคุณทุกคนครับ
ไม่เหมาะกับ
ขอบคุณทุกคนนะครับพี่พี่
แบบ
ที่รักที่รัก
ขอบคุณอีกห้าปีค่ะคือมัน
ผู้หญิง
มันมีไม่ได้คนเดียวตรงนั้นอะ เลยแบบ
พี่สภาขอบคุณทุกคนครับ
เมื่อกี้จังหวะเราเราชุบเอ้ยเรารีไม่ได้เว้ยเพราะเขาไล่ตีจังหวะโค้งเห็นปะ
ใช่ ก็เลยบอกที่ต้องเล่นก่อน
ต้องเล่นก่อนพอเราเล่นปุ๊บ
ไม่ขึ้นอีกแล้ว
ไม่เกิดอีกแล้ว
ไฟเมื่อกี้เราเล่นดี
ไม่ขึ้นอีกแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ได้นานอยู่ครับ
เราเน้นรีไปนิดนึง
ไม่ไม่จริงๆมันรีถูกแล้วเจ๊แต่เรารีไม่ขึ้นเยอะ
แต่เรารีไม่ขึ้นเยอะเมื่อกี้เราเล่นดีแล้วเมื่อกี้แต่แค่จังหวะตรงกลางอะ
มันชุบไม่ขึ้นเพราะอะไรวะ
เขาจะหมดสองรอบ
ผมชุบพี่เบขึ้นป่ะเมื่อกี้
ขึ้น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 
ไม่โก้พี่เบกันชุบโก้สามสี่วันแล้วไม่ขึ้นเลย
เออไม่ขึ้นเหมือนกัน
กูก็เหนื่อยเหมือนกันดิ
ที่เรายังไม่ขึ้นมาหรอ
จะหมดสองรอบแล้วเอาไม่หมดไอ้สัตว์เจ๊งวะจ้างมันจ้างมัน
กูท้อละ
ไม่เป็นไร เราอันนี้ต้องรอที่รักปะเนี่ย
รอที่รักก่อนรอที่รัก
ของเขาก็มีคนตกแมป
ของเขาก็ตกแมปเขาลืมเพื่อน
เขาทิ้งเพื่อนเลย
ไม่เพราะว่าเขารีบแหละเขาน่าจะ
เขารีบเขาน่าจะรีบ
เอ๊ะแป๊บนึง
มีเมื่อกี้มีคนอยู่ตกกับผมอีกคนนึงอะฮะพี่วิกเตอร์
ที่รักที่รักที่รัก
มีคนรวยนะ
หกสองครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนึ่งหกสอง
ครับ
ขออนุญาตนะ
หนึ่งหกสอง
เอ้ย
อันนี้เราน้อยกว่าเขาคนเดียวใช่ป่ะพี่
เอ้ยจะจะติ๊กจะติ๊ก no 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 หรือ yes ดีครับเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม้ไปแค่รอบเดียวเองอะ
ใช่
โทษโทษโทษพี่โทษ
เขารีเขารีแม่นเขารีแม่น
เรา ถามว่าเราเล่นเล่นดีไหมเราเล่นเล่นกันดีแล้วเขาเยอะต้องสองคน
ใช่ใช่จังหวะที่เขาชุบเขาดีกว่า
แต่มันจะหมดแล้ว
คนมากกว่า
มันหมั่นเขี้ยว
เขาเขาเขาโคเพื่อนมากกว่าแล้วเขาก็
ไปไปหมดแล้วไปออกออก
เขาก็เอาคนรีเราได้เยอะด้วย
ตามนี้ขอบคุณที่มาทายกันค่ะ
เอ้ยกูขึ้นเดเว่รอบเดียววันนี้
ขิงด้วยอยู่ๆมันก็ขิงด้วย
โอ้ย
ต้องเล็งต้องเล็งดีๆน้อง
เล่นปากรอบแรกมันจะมันจะดีกว่านี้ไหม
มันแบบไม่หลุด ตายตายตาย